โอ้อยู่มันเงียบๆหน่อย
ได้ละได้ละชุบ นี่ครับ
โอ้ย กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวนะ
เอาละครับผม
เพิ่มสีสัน
เอาละครับ บูม
โอ้โหโอ้นี่
ไป
แกงผักกุ่มส้มครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้ได้ปลาดุกมานะจะทำอะไรเดี๋ยวมาติดตามครับว่า ปลาดุก2ตัวเขาเอาขี้เอาอะไรออกแล้วพ่อ
เอาหมดแล้วนะ
ครับพ่อทำอะไรพ่อ
พอดีย่างใส่ผักกุ่มนะ
อ๋อแกงผักกุ่มใส่ปลาดุกย่าง
แม่น
โอ้ยสุดยอดเลยคุณผู้ชมเมนูนี้อร่อยโอ้ยนี่ไซส์ใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ หมดเข้า
โอ้ 2 ตัว
มันเหมือนเนี่ยเหรอ
ปลาดุกย่างมันๆหอมๆเนาะผักกุ่มดีอยู่ไหมพ่อน่ะ
อันนี้ ดีก่ะผักกุ่มนั่นดีเอาเลยพวกเขากันนะ
พ่อแกะดูแล้วเหรอ
ได้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยดูพ่อเดี๋ยวย่างก่อนเดี๋ยวย่างก่อนดีกว่า
ย่างปลาก่อนกะ
ย่างปลาย่างอะไรไว้เดี๋ยวเราค่อยไปดูผักกุ่มกัน
อันก่อนแหละ
นะ ย่างปลา
ใส่เกลือหน่อยบ่
แล้วแต่เลย
ข้าเกลือหน่อย
หมักเกลือหน่อยเอาไม้เสียบไว้พ่อจะได้กลับด้านง่าย
เสียบหน่อย
เสียบแล้วก็ไปย่างบนตะแกรงอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวใหญ่ขนาดบ่
ปลาดุกย่าง
ปลาลูก
ใส่แกง
แกงผักกุ่ม
ผักกุ่มส้มผักกุ่มดองโอ้โหสุดยอดแน่นอน
ผักกุ่ม ผักกุ่มดอง
นะครับไปย่างปลากันก็เตรียมไฟถ่านไว้แล้วครับโอ้โหดูดิ
ย่างปลาลูกย่างปลาลูก ต้องอินเนอะ เพราะว่ามันดีอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ขี้แม่ง
นะครับ อ๋อไม่มีสนิม
เนี่ยมันไม่ขี้
มันเป็นสแตนเลสพ่ออย่างดีอันเนี้ย
นี่แหละตอนเขาย่างเองนะไปล่างถึงอย่างอีขึ้นหน่อยขาวหมดเนอะ
ใช่มันจะใหม่มันจะใหม่
ได้นี่ย่างนะครับปลาลูกครับ นี่ โอ้มัน
สองตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ขนาด
ผักกุ่มดีแน่นะพ่อ
ดีก่ะเพราะว่าอาจารย์ดีอยู่นะเพราะก็เมื่อเลยพอนะหลายวันนั่นเลย
เนี่ยดีนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันน่าจะดีแหละปกติก็ไว้อย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ผักกุ่มซดน้ำร้อนๆนะแกงผักกุ่มส้มที่สุดยอดละ
ผักกุ่มส้ม
ใส่ปลาดุกเนี่ยเนาะ
แม่น
3ชั้นก็ใส่ใช่ไหมพ่อ
ลายอยู่3 ชั้นก็
3 ชั้นก็ใส่ปลาแห้งก็ใส่
ถ้าเขาจริงนะป่าในเขาหรือเนื้อก่อนนะ ป่าในถ้าเขาตั้งน้ำมันเหมือนหน่อยน้ำเข้มข้น
ถ้า ครับน้ำอร่อยน้ำเข้มข้น นี่มาย่างปลากันก่อนนะครับ
นั่นแหละ
เป็นไงครับโอ้ยติดตะแกรงไหม
โอ้กินหน่อย
ติดหน่อยติดหน่อยได้อยู่ได้อยู่ โอ้หนังไปแล้วครับ
หนังไปละหนังไปละ นี่โอ้
หอมมากเลยคุณผู้ชม ไปดูผักกุ่มกัน
ดูผักกุ่มก่อนไป
เนาะ มาครับมาครับ ผักกุ่มดอง กี่วันแล้วนะ5-6 วันแล้วครับ5-6วัน5-6 คืนแล้ว
ประมาณ 6 วันเอา6 วัน
เป็นไง
เอา
โอ้ย
นี่
นี่กิน
โมอยู่รู้ผมเนาะ
หอมอยู่หอมอยู่เดี๋ยวขาวๆเลย โอ้โหนี่ไง
อ่าโอ้โหเหรอ
หอมอยู่หอมอยู่
โอ้ย
สีสวยอยู่ครับ
โอ้โหไหล
กลิ่นหอมอยู่หอมอยู่
ความกันไหล
เดี๋ยวเราจะล้างเนาะ
ร่างกัน
ล้างเอาแต่ผักกุ่มนะครับ
ผักกลุ่มมัน
กินได้ไหม
อะไรกัน
ฮะหอมไหม
อร่อยท่วมขนาดนั้นเปรี้ยวละเปรี้ยวละไหมนะ
ส้ม
มันตั้งจับมันเลย
ไม่ดีไม่เปรี้ยวมากเราไม่เอาน้ำเนาะเอาแต่ตัว
ไม่เอาน้ำ แล้วก็ตูกัน
ล้างสักหนึ่งน้ำนะครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะขนาดเรายำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
นั่นแหละ
ขนาดเรายำไปแบบถ้วยหนึ่งแล้วอะนี่ยังแบบเหลือเยอะเลยมันไม่ยุบเนาะมันยังเหมือนเดิมอยู่อะมันไม่ได้ยุบลงอะครับผักกุ่มอะถ้าดองไปมันจะมีขาวๆหน่อยนะอันนี้มันเป็น
แม่น
ปกติก็เป็นอย่างนี้เหรอพ่อ
เปลี่ยนนี่ละทำไมมันเมือนนะ
ถ้าไว้นานจะเป็นอย่างนี้นะพ่อบอก ไอ้นี่มันเป็นอันตรายไหมคุณผู้ชมใครรู้ในคอมเมนต์บอกหน่อยนะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไว้ก่อนเมื่อกี้ไปดูปลาดุกแล้วครับมันยังไม่สุกนะเครื่องมีอะไรบ้างพ่อแนะนำเครื่องก่อนไหม
เนี่ย เครื่องมันเนี่ย
แกงผักกุ่มส้ม
เกี่ยวผักกูมะพริกเกลือชะลอดมะเขือส้มหอมแขกนะครับ
แขกไม่ใช่แขก
มันผักกุ่มห้องนี่นะหั่นไว้ก่อน
ก็ปลาดุกด้วย
ปลาลูก
<laughs> เครื่องน้อยครับไม่มีอะไรมาก ปรุงรสก็เกลือชูรสอะเนาะ
เกลือชะลอด
หนึ่งลูกพอมั้งพ่อเนาะ
ลูกก็พอแล้วกัน
มะเขือเทศไอ้เพราะว่าผักกุ่มเรามันก็เปรี้ยวอยู่นะอันนี้จะเอาเปรี้ยวหวานไง มะเขือเทศกลิ่นมันด้วยเนาะกลิ่นมะเขือเทศก็หอมดีนะ
กินมัน
เตรียมเครื่องไว้ให้หมดเลยครับ
พริกนะครับ
พริกแดงโอ้โห เข้ากันนะต้องมีครับพริกแดงเนี่ย จริงใส่เป็นลูกก็ได้เนาะ
ได้จะเป็นลูกก็ได้
หั่นก็ได้ครับแต่เลย เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปลาดุกกันเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม ปลาดุกเราก็พลิกไปพลิกมาหลายรอบแล้ว โอ้กลิ่นนี่หอมมากเลยอ่ะ ได้แล้วมั้งพ่อ นะกลับดูหน่อยนะ เป็นยังไงมั่ง โอ้ดูมันยาบๆเลยนะพ่อดูหน่อย
ได้ละได้ละชุบ เอาละครับนี่ครับ
โอ้
ท่อ
โห กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวนะ
เอาละครับผมชุบแล้วครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นี่ก่อน
โอ้ยร้อนไหมไม่ร้อนหรอพ่อ
ลงไปนั่นมันเป็นอย่างเหรอ
โอ้
นี่นะ
ตรงกลางครับพ่อตรงกลางร้อนไหม
ตรงกลางได้เลย
<laughs>
นี่ครับเอาเกียงลงเตาแล้วครับผมกระทะลงเตาแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วพ่อ
ปรุงแล้วปรุงโบบแล้ว
อันนี้ทำไง
เอาไปนี่ก่อนเอาไม้นี่ก่อนให้เสียบออกก่อน
ฮะ หั่นเนาะ
หั่นกัน
นี่ครับจะหั่นนะเพราะว่ามันตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเว้ย
นี่
หัวนี่ของอร่อยเลยเนี่ย
นี่
3 ชิ้น 4 ชิ้นครับ
3 ชิ้น ท่อนี่ครับใส่ลงไปครับผม
ใส่ลงไป
รูป
โอ้ยนี่ก็เยอะแล้ว
นี่แล้ว
อันนี้เอาแต่หัวพอพ่อ
อันนั้นเตี๋ยวโปละ
เอาเนื้อพ่อไว้ปิ้งกินก็ เดี๋ยวหัวใส่ลงไป
นี่ครับ โหนี่ใส่มันเกียงเลย
ใส่น้ำเกลือหน่อย
เอาเลยครับนี่
อันนี้ก็เอาไว้ย่างไว้กินตอนเช้าตอนเย็นก็ได้พ่อนี่
อะไร โอ้
เฮ้ย
เนาะอร่อยมาก
นี่กินคำแรกต้องออกท่าแล้วพ่อเป็นไงเป็นไง นี่หมักเกลืออย่างเดียวนะ
อีกอะหม้อขนาดในมะเกลืออย่างเดียวนะครับ ถ้ามีน้ำจิ้มกันเหมาะ
จริงๆย่างอย่างนี้แล้วกินกับน้ำจิ้ม มะนาวก็สุดยอดแล้วนะ โอ้โหหลายรอบแล้วพ่อ
มัน อร่อยมากหวาน
เดือดบุบๆแล้วต่อไปพ่อ
เอาไปนี่ใส่ผักกุ่มลงไปนะครับ
ใส่เลยเหรอใส่ผักกุ่มเลยเนาะ
ผักกุ่มเลย
ยังไม่ปรุงรสนะครับใส่ผักกุ่มเลยใส่ลงไปครับผม โอ้โห
นี่ครับเปิด
ต่อไปครับผม
ต่อไปผงรสนะครับ
ปรุงรสนะครับ
ชูรสนะครับผมเนี่ย
รสนิดหน่อย
เกลือนะครับ
เกลือ เมื่อกี้ไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอกลืม
มีผงขมิ้นด้วยนะครับผม
<laughs>
ลืมเมื่อกี้ลืมมาให้ดู เพิ่มสีสันด้วยผงขมิ้นครับ
เอาละครับ อันนี้ไปจากที่หลังนะครับ
อ๋อรอให้นี่ใกล้สุกก่อน
ถ้าผักเขาชุกเราก็ไปใส่ นะครับ
บุ๊บ
ปิดผาไปนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมดูไอมันอะพวยพุ่งอะ
ปรุงแล้ว
เปิดดูไหมพ่อเป็นไง
เอาเลยครับ
เอาเลยครับผมอึ๊บโอ้ยน้ำ
โอ้โห
แห้งบ้างนะพ่อ
ได้ละได้ละ
มาต่อไปครับผม
ต่อไปนี่ครับ
นี่หอมแขก
ใส่หอมแขกลงไปนะครับ
มะเขือเทศพริกสดครับผม ใส่ลงเลย กลับด้านหน่อยกลับด้านหน่อย
ปิดผาไว้นะครับปิดเหมือนประมาณ10 นาทีเลยพอละ
เนาะรอให้แบบไอ้มะเขือเทศกับ หอมแขกสุกอะเนาะหอมแขกเริ่มใส่นี่ก็ได้นะครับ
นั่นแหละ
มาเดี๋ยวมาเจอกันครับผมเอาละครับคุณผู้ชมน่าจะได้ที่แล้วครับผ่านไป 10 นาทีปึ๊บ
เอาครับ บูม
โอ้โหโอ้นี่
ไป
หอมแขกใสแล้วพ่อโอ้ยกลิ่นผักกุ่มหอมมากเลยคุณผู้ชม
สุดยอดกันเนี่ย
เฮ้ยนี่เสียงอะไรพ่อเขามาตัดไม้เหรอ
ได้กัดไหมปะกัดปะ
มีเสียงเครื่องตัดไม้หน่อยนะครับ
เอาละครับผมสุกแล้วครับ
นี่ เรียบร้อยครับ กลิ่นหอมกลิ่นหอมไปเทใส่ถ้วยครับผมเอ้ย โอ้ยกลิ่นผักกุ่มอ่ะพ่อหอมมากเลยอ่ะ
หอมที่นาผักกุมนะอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ปลาดุกนี่มันเข้ากันนะคุณผู้ชมนี่ถ้วยหนึ่งพอดีครับ
เอาละครับ
เรียบร้อย แกงผักกุ่มส้มครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันคุณผู้ชมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอ่ะให้พ่อชิมก่อนครับผม
ผักกุ่ม
น้ำนี่น่าจะเข้มข้นมาก
ผักกุ่มเหมาะได้เนอะกินหอมขนาดเลย
ผักกุ่มครับ กลิ่นหอม กลิ่นเอกลักษณ์เลยคุณผู้ชมผักกุ่มเนี่ย
เอาเลย นี่ครับ
ยังไงครับ มีให้เคี้ยวหน่อยผักกุ่ม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด หวานเข้มข้นขนาดละน้ำกลิ่นผักกุ่มนั้นมีกลิ่นผักกุ่มร้องเลยนะ
ครับ
มีกลิ่นขาหน่อย เข้าวันนี้ขนาดละ น้ำกลิ่นช่วยยอดเลยเข้มข้นขนาดแล้ว ไม่ข้าวเหนียวนะครับ
เนื้อปลาดุกก็เน้นๆครับนี่
นี่
เนี่ย เข้ากันนะแกงผักกุ่ม
เรือเลยอ่ะ
กินน้ำลายตามเลยเนี่ย มาให้พ่อกินอีกคำสองคำครับ โอ้มันเข้าข้าวเหนียวนะพ่อน้ำแกงอะรสจ้ำลงไป
ข้าวเหนียว น้ำแกงเข้มข้นเนาะ
ครับ
เหมาะ ตีโหตีโห ปลาดุก
โอ้ ปลาดุกเลย
โธ่
คางมันเนี่ยเนื้อคางมันโอ้โหสุดยอดเลย
นี่ครับนี่ครับ โธ่ มันหอม ลงออกนอกทางนี้เท่า นี่ อันนี้รอเย็นหน่อย
ร้อนเนาะ
ลองกันนะฮะ เปรี้ยวนิดหน่อย มันก็ชมเปรี้ยวหวานหน่อย
ครับ เนื้อปลาดุกเน้นๆครับ
เนี่ยปลาดุกเนี่ยท้อง
โอ้ย เหลืองๆเลยพ่อ
เหลืองเจอแล้ว
มา
มันหอม
ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม กินด้วยนะครับ ชิมดูหน่อยโอ้โหน้ำแกงนี่น่าสดมากดูเข้มข้น จ้ำลงไปครับ มาครับ หอมผักกุ่มมากคุณผู้ชม
กุ้งดอง
ให้ความเปรี้ยวกำลังดีนะพ่อ
ผักจ้าบ้านเนาะ
ปลาดุกเหลืองๆเลยอ่ะ เหมาะ
ผักกุ่มส้ม
กุ่มส้ม ใส่อะไรได้บ้างพ่อนอกจากปลาดุก
หมูสามชั้น
สามชั้นเนาะ
หมูสามชั้น
กระดูกก็ได้นะ
กระดูกอะไร
ไม่ได้ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ปลาแห้งก็ใส่ได้ฮะ ผักกุ่มมันไม่เละนะคุณผู้ชมมันมีให้เคี้ยวกรึบๆอยู่นะ
เปียกน้ำผักกุ่มเลยนะ
ผักกุ่มใช่เราก็ต้มนานมากนะเนี่ย ปลาดุก ดู เนื้อไอ้เนี่ยเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อคางมันเหรอพ่อ
เนื้อกลาง เนื้อหู
เนื้อหัว หอมมัน ไม่เจอพริกเลย
เอาเลย
เฮ้ยกัดพริกเข้าไป เข้ากันพ่อ
ผักกลุ่มเนี่ยตอนเขาร่องใหม่ๆยังจะไม่ได้กินอะไรอ่ะบ่กินมันอ่ะกินแห้งเลยถ้ามาร่องเขามาร่องหลายวันกินมีละ
ครับ
กินชมออกมาละ
ตอนไปเก็บมันเหม็นเขียวเนาะตอนไปเด็ดยอดมันอะมันเหม็นเขียวมาก เอามาดองเสร็จเรียบร้อย ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นนี่คือไม่มีกลิ่นเหม็นนะแต่ว่ายังมีกลิ่นผักกุ่มอยู่เนาะ
ไม่กลิ่นร่องมันอ่ะ
ผักกุ่มหอมๆใช่ ก้างหลังมันเนี่ยไม่มีเนื้อไม่มีก้างเนื้อดูแล เหมาะ <coughs> พริกหน่อยพริกหน่อย ผักกลุ่มนี่ทำอะไรกินได้บ้างพ่อ
ลองอย่างเดียวเนาะ
เคยกินแต่ดองเนาะ
เรื่องนั้นอ่ะลองกิน ผักกลุ่มนั้นทำหลายวันเนอะ
ครับ
คนจะกินนะ
ใช้เวลานานครับ
เวลาประมาณ 4-5 วันพุ่นอ่ะให้กินอ่ะ
ใช่ เรามาแช่ก็ต้อง 2-3 วันแล้วพ่อ
เนี่ย
คนที่เขาไปขายเขามีสูตรใช่ไหมเขาทำอะไรพ่อ
น้ำร้อนต้องน้ำร้อนไปลวก ลวกมันถึงสีเหลืองละ
ครับ
เนี่ย
แต่นั้นไม่ค่อยอร่อยใช่ไหม
ไม่แค่อร่อยนั่นนะ อันนี้
นี่เราแช่น้ำไปเอง
อันนี้เอาธรรมชาติของมันเนี่ยอร่อย
แช่น้ำ 3-4 วันอ่ะ
นั่นแหละ เข้า
มันเหลืองแล้วค่อยเอามาดอง ค่ะ น้ำอร่อยจริงคุณผู้ชม เข้มข้น ข่าก็อร่อยเพราะเปื่อยอยู่
เอาเลย
นุ่มได้อยู่เคี้ยวได้อยู่
เธอจิ้นกับปลาเนี่ยพอชอบปลาเนาะ
ผมชอบปลา
ผักกุ่มนะ
ครับ
ปลาข้างสุกๆอย่างเงี้ย
ผักกาดส้มอีกพ่อ
แม่ ข้าวผัดส้มต้องใส่ปลา
เราเคยทำแล้วยังไม่เคยทำมั้ง ผักกาดส้มอ่ะ
เลยทำ
แกงผักกาดส้มยังนะ เขาทำหน้าร้อนใช่ไหมพ่อผักกาดส้มอ่ะทำหน้าไหน
แม่หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวเหรอ
หน้าหนาวเหมาะเนอะ
ผักกาดส้มนี่ใช้เป็นปลาดุกก็ได้ปลาขาวก็ได้
ได้
ปลาขาวปิ้งไฟนะหอมๆเนี่ย เอามาตัดไม้อะไรพ่อ
จัดนะยังห่วยมันก็
มีเสียงตัดไม้ไหนวันนี้
ถ้าไกลเท่านั้นไกลขนาดนั้นน่ะ
เสียง
ในเครื่องอ่ะไม่ไกลขนาดนั้น เขากินข้าวเหนียวในเป็นอิ่มนะ อืดกินแล้วอ่ะ ให้เขาช่วยน้ำตัวไหน
พอไหม
เอาละเอาละพอละ
ปิดท้าย โอ้ย เฮ้ยกัดพริกไปด้วยเข้ามากเลยพ่อ
แม่
สดน้ำปิดท้ายหน่อย
ปิดท้ายเลยปิดท้ายแล้วครับ
ใช่ใจกบบนหม้อ
เหมาะ
อิ่มแล้วพอนะ
อิ่มแล้ว
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเกียงผักกุ่มนะครับ
กลุ่มส้ม
ผักกุ่มส้มนะครับเราเรียกเกียงใส่ปลาดุกนะครับ